สวัสดีครับเพื่อนๆ ผมจะมาอัปเดตของราคาคริปโตเคอเรนซีนะครับ ตอนนี้ก็ บ่ายโมงนะครับผม สิบสามจุดศูนย์หนึ่ง น นะครับ จะมี volume เริ่มขยับแล้วนะครับผม Bitcoin นะครับ ตัวนี้โบรกที่ผมใช้อยู่นะครับ เป็นโบรก Exness นะครับเพื่อนๆสนใจอยากจะเทรดนะครับ ก็สอบถามผมได้นะครับติดตั้งอะไรไม่เป็นสมัครไม่เป็น ทักมาผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะ ดูให้นะครับผม ก็ถือข้ามคืนไม่มีค่า swap นะครับ ผมใช้โบรกนี้นะครับ ก็พูดตรงๆว่า ฝากเงินเข้าเร็วแล้วก็ถอนถอนได้เร็วเช่นกันนะครับผมแต่ปัญหาของเราเนี่ยเราสามารถเอากำไรได้หรือเปล่านะครับผมเรื่องนั้นไม่ต้องเป็นห่วงนะครับ คุณจะเอาหลักล้านหลักแสน ก็เขาก็จ่ายนะครับ แต่ ผมได้มาตลอดประมาณนี้นะครับ แต่ไม่แน่ใจว่าเพื่อนๆเทรดได้หรือเปล่า เรื่องนั้นก็ต้องต้องฝึกฝนนะครับเริ่มจากเงินน้อยๆก็ได้นะครับผมหรือว่าเริ่มเงินสักพอประมาณหนึ่งแต่ว่าเราอย่าอย่าเล่นเกินตัวนะครับ สมมติว่าเราเรามีหนึ่งร้อยเราแทงตาเล่นปกเด้งตาละบาทสองบาทนะครับ แต่ไม่ใช่ว่าตาละห้าสิบ ตาละตาละร้อยสุดท้ายล้างพอร์ตนะครับไม่ได้นะครับเอาเอาใช้หลักหลักการประมาณสัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สอง สอง สามเปอร์เซ็นต์ นะครับวันละ หนึ่ง สอง สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็พอแต่ปัญหาของเราอยากจะเอาพันเปอร์เซ็นต์นะครับมันได้ก็จริงแต่สุดท้ายได้มา สามสี่ วันแล้วอีกวันหนึ่งหายไปหมดนะครับประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวจะพาไปดูกันนะครับผมก็ เอ่อผม ผมใช้อยู่นะครับตอนนี้ผมเปิดนะครับผมฝากเงินไปนะครับตอนแรกก็ฝากเงินไปนิดๆหน่อยๆนะครับผมอยู่ที่ร้อยสองร้อยดอลนะครับมันก็เกือบล้างพอร์ตแล้วก็ปิดปิดปิดออเดอร์ขาดทุนไปหนึ่งร้อยเจ็ดสิบกว่าดอลนะครับแล้วก็ตอนนี้ฝากเงินไป <laughs> รวมทั้งหมด หนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบหก ดอลนะครับก็ อ่าเมื่อเมื่อกี้นะครับก็ลบอยู่นะครับผมก็ลบอยู่นะครับเรามาลุ้นกันต่อนะครับว่ามันสามารถไปได้หรือเปล่านะครับผมเปิดอยู่ทั้งหมดนะครับผมเพื่อนๆเดี๋ยวผมมาดูนะอ่าทั้งหมดสองหลอตนะครับนั่นหมายความว่า Bitcoin ทุกๆการขยับ หนึ่งพัน ดอลลาร์ผมจะบวกลบขาดทุน สองพัน ดอลลาร์นะครับผมเพราะผมเปิดสองหลอตถ้าเกิดหนึ่งหลอตก็ หนึ่งพัน ต่อ หนึ่งพัน ถ้าเกิด Bitcoin วันนี้ขึ้น สามพัน หลอตนะครับก็สาม สามพัน ดอลลาร์นะครับก็ไปคูณสอง สาม สอง หกก็คือกำไร หกพัน ดอลลาร์นะครับแต่ถ้าเกิดลงก็คือขาดทุนล้างพอร์ตแน่นอนอยู่แล้วนะครับแต่อาจจะต้อง cutting นะครับผม จะเป็นลักษณะของ สองหลอตนะครับสอง lot size แล้วแต่ว่าเราจะเปิดขนาดไหนนะครับเรียกว่ามันก็นี่ก็ถือว่าเยอะนะครับผมก็ถ้าเกิดเคลื่อนไหว หนึ่งหมื่น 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 ดอลลาร์ต่อหนึ่ง บี ที ซี ถ้าเกิดโชคดีวิ่งแรงปั้ง ก็คูณสองก็เป็น สองหมื่น ดอลลาร์นะครับ สองหมื่น ดอลลาร์ก็คูณสามสิบประมาณหกแสนกว่าบาทนะครับประมาณนั้นนะครับก็มีโอกาสโอ้โหนะครับพลิกเป็นบวกแล้วนะครับโอ้โหนะครับเรียบร้อยครับเรียบร้อยครับผมไปหรือเปล่าครับไปหรือเปล่าครับโอเคนะครับเมื่อกี้ติดลบอยู่นะครับผมก็อ่าโอเคโอ้โหนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ดอลลาร์นะครับก็นี่คือกราฟของ Bitcoin นะ เดี๋ยวผมจะดูนะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี ก็ขึ้นนะครับเพื่อนๆ volume มาแล้วนะครับทุกตัวก็ขึ้นนะครับ เอ็กซ์ อาร์ พี เนี่ยผมว่าน่าจะรอระเบิดนะครับรอระเบิดนะครับเรียบร้อยครับหนึ่งร้อยสิบห้าดอลนะครับที่ขาดทุนไปนะครับถ้าผมปิดตอนนี้ก็หนึ่งร้อยเจ็ดสิบดอลก็น่าจะพลิกมาเสมอทุนนะครับอาจจะคัดไม้ที่อยู่บนบนทิ้งแล้วก็อาจจะถือยาวโอเคเรียบร้อยครับสองร้อยสามสิบสองดอลนะครับสองร้อยสามสิบสองดอลสองร้อยสี่สิบสี่ดอลสองร้อยห้าสิบสองดอลนะครับเพื่อนๆดูบนนี้นะครับ ถ้าเกิดผมปิดทั้งหมดนะครับจากที่ผมขาดทุนเมื่อกี้นะครับตอนนี้พลิกไปเป็นกำไรแล้วนะครับผมก็ลุ้นกันต่อนะครับไม้บนสุดนะเปิดผิดทางนะผมเปิดผิดทางก็ต้องเติมเงินเข้าไปนะครับโอเคนะตรงนี้ก็สองร้อยสี่สิบนะครับผมนะครับก็ หนึ่งพัน ดอลไปได้หรือเปล่า หนึ่งพัน ดอลก็ สามหมื่น บาทนะครับเพื่อนๆโอเคนะครับ นี่ยังไปอีกไกลเลยนะครับตอนนี้นะครับเขาทำจุดสูงสุดอยู่ที่โอเคครับทะลุแล้วนะครับทะลุเมื่อตอนเช้านะครับก็ไม่แน่อาจจะวนไปที่ หกหมื่นหกพัน ดอลลาร์นะครับ หกหมื่นเจ็ดพัน ดอลลาร์นะครับถ้าเกิด เจ็ดพัน ดอลลาร์ผมประมาณ สี่พัน นะครับคูณสอง สี่ สอง แปดก็ประมาณ แปดพัน ดอลลาร์นะครับ แปดพัน ดอลลาร์นะครับมาคูณกับ เงินไทยนะครับสามสิบสามบาทก็จะเป็นกี่แสนเพื่อนๆลองคำนวณดูนะครับผม โอเคเดี๋ยวขออนุญาตไปดูก่อนนะครับเรียบร้อยครับสองร้อยสามสิบเจ็ดดอลลาร์ ตอนนี้จะพาไปอัปเดตของราคา อ่าในกระดาน ฟิวเจอร์กระดานของ ไปอัปเดตราคาชิบะและคอโดสคอยนะครับแต่ตอนนี้ขอดูบิตคอยนิดนึงนะครับอ่าพอร์ต เดี๋ยวพอเทรดก็เข้าออกนะครับแป๊บนะครับมึนๆงงๆนะครับไม่รู้จะพูดอะไรอ่ายังหายป่วยไม่ดีนะครับผมแล้วก็ป่วยปกตินะครับผมก็ ทิศทางนี้นะครับอ่ามันมีแรงซื้อนะครับมีแรงซื้อนะครับเนี่ยนะครับ ข้อหวังว่า ถ้าเกิดแท่งเทียนอยู่บนเหนือนี้นะครับเส้นสีม่วงนะครับ นะครับ ผมใช้สองตัวนะครับเพื่อนๆนะเส้น stochastic นะครับดูว่าถ้าเกิดตัดขึ้นเริ่มตัดวันนี้เรียกว่าถ้าแปดสิบกับยี่สิบ แปดสิบนี่หมายความว่ามันขึ้นมาสูงมากแล้ว เดี๋ยวค่อยทักมานะครับผมมีคนทักผมมาแล้วก็ลงยี่สิบนี่ ต่ำมากแล้วเรียกว่า overbought overbought เขียนไม่ถูกนะครับนั่นหมายความว่าต่ำเกินไปถ้าเกิดว่ามันอยู่ตรงนี้เราก็กด buy พอขึ้นไปเกือบสุดเราก็ปิดตามกำไรแล้วก็เราเรากดแทงลงต่อนะครับเนี่ยแทงลงต่อ นะครับ มีคนทักหาผมนะครับโอเคครับสามร้อยดอลลาร์นะครับ อ่าผม โอเคเรียบร้อยนะครับ มันน่าจะไป <laughs> น่าหนึ่งพันดอลลาร์สามพันดอลลาร์นะครับเรียบร้อยก็กำไรเดี๋ยวแป๊บลืมเลยก็มีคนทักมานะครับก็ถ้าผมดูจากประสบการณ์แล้ว ถ้าไม่เหลือบากฝ่าแรงนะครับก็ ค่อนข้างที่จะมั่นใจสูงนะครับว่าสามารถ เอส สี่ นี้นะครับวันนี้ทั้งวันนะครับก็ ไป เจ็ดหมื่น ดอลลาร์ได้นะครับก็ผมพูดแบบนี้ตลอดนะครับแต่เราไม่ได้มีผลกับอะไรเราแล้วนะครับเพราะว่าเราถือลงทุนระยะยาวนะครับดังนั้นแล้วเหมือนผมเทรด Forex วันนี้ถ้าเกิดผมมองว่าไปแค่ หนึ่งพัน ดอลลาร์เนี่ยชิปๆเปิดหลอดหนักแล้วก็ช่องเดียวก็ขายจบเอาตังค์ไปซื้ออะไรก็ได้วันนี้แต่บางครั้งอ่ะถ้าเราทนถือมันจะได้กำไรที่เยอะแต่ถ้าเกิดลงหนักอ่ะเราต้องตั้งตั้งจุด cutting ไว้บ้างนะครับอย่าปล่อยนะครับผมข้อนั้นหมายความว่าวันนี้ สี่ถึงแปด ชั่วโมงนะครับมันสามารถขึ้นได้ต่อให้ เอช หนึ่ง มันลงหนักนะครับ แต่สุดท้ายมันก็จะขึ้น เพราะว่าตรงนี้มันขึ้นไปนะครับเพื่อนมันต้องมีแรงขึ้น ตรงนี้มันหนักมากนะครับเพื่อนๆนะอาจจะใช้เวลาเป็น สิบยี่สิบ ชั่วโมงในการขึ้นเลยนะครับผมยิ่งขึ้นกว่านี้นะครับก็เนี่ยแนวนี้ตัดลง แนวนี้ตัดลง แต่แนวนี้ตัดขึ้นไหมก็ต้องตัดขึ้นสิครับ ก็เป็นลักษณะแบบนี้นะครับ เป็นแบบนี้ลงมาขึ้นนะตัดลงลงมาขึ้นประมาณนี้นะครับ ก็ไม่ตายตัวนะครับ แต่เส้น stochastic เราเอาไว้เข้าออกนะครับ ผมออกออเดอร์นะครับ ผมตอนนี้ สามร้อย กว่าดอลลาร์แล้วนะครับ ก็ลุ้นกันต่อนะครับผมส่วน time frame day อ่า time frame day time frame day นะครับ ผมเรียกว่า overbought นั่นหมายความว่ามันขึ้นมาเยอะมากเกินไปแล้วนะครับ แต่มันก็ใช่ที่จะลงมาตรงนี้ก็ได้นะครับเพื่อนๆนะมันไม่จำเป็นต้องลงมาถึงนะครับ มันลงมาแค่ตรงนี้ก็ได้นะครับอ่ามันอาจจะลงมาแค่ตรงนี้ แล้วตรงนี้มันเปลี่ยนใจขึ้นแล้วมันเลื้อย คุณคิดดูสิครับ ตรงนี้มันเลื้อยนะครับ เลื้อยใจจะขาด มันเลื้อยตั้งแต่ตรงนี้นะครับ แล้วมันไปแบบนี้ เลื้อยตรงนี้ไปแบบนี้ อันนี้เลื้อยนิดหน่อยนะครับ เลื้อยแค่สิบเปอร์เซ็นต์แต่อันนี้วิ่งไปร้อยเปอร์เซ็นต์ตรงนี้อาจจะเลื้อยสิบเปอร์เซ็นต์แต่อาจจะวิ่งไปร้อยเปอร์เซ็นต์หรือว่าสองร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ได้เช่นกันนะครับไม่แต่ถ้าเกิดเทรนขาลงเนี่ย ถ้าลงแบบนี้เรียบร้อยครับ ลงถึงแล้วนะครับ เพื่อนๆดูนะครับ เนี่ยครับโอเคนะ ผมดูผ่านๆนะครับ ไม่สามารถเจาะลึกให้ได้นะครับ โอเค นี่คือแนวต้านนะครับ แนวต้านจะอยู่โซนนี้นะครับสำหรับวันนี้เขากลับตัวกลับใจนะครับ นั่นหมายความว่า เอ็ม สามสิบ นะครับ เอ็ม สามสิบ เข้า time frame ไหนต้องออก time frame นั้นนะครับ นี่ถ้าเกิดเราจะแทง เอ็ม สามสิบ เราไม่แทงแล้วนะครับ เพราะว่ารอให้มันลงสุดก่อนนะครับรอให้มันลงสุดก่อนแล้วถึงจะเข้านะครับ แต่มันไม่จำเป็นต้องลงสุดก็ได้นะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเทรนมันมา มันจะยกตัวสูงขึ้นแบบนี้ นี่เห็นไหม sideway นะครับจะไว้ sideway นะครับ นี่คือ sideway sideway นะครับ sideway ก็คือขึ้นตรงนี้แทงแทงลง กดซื้อ แทงลง กดซื้อ ขึ้นไปไม่สุดลงหลุดรับนี่หลุดหลุดเลยนะครับ จะเป็นอย่างนี้ครับ นี่คือเซนนะครับ แต่นอกจากว่าเบรกแบบนี้ก็ขึ้นกลับไปที่เดิมนะครับ ผมแล้วก็อาจจะเป็นแท่งเดียวยาวเลยก็ได้นะครับ วันนี้นะครับผม ก็มันตลาดมันทุบลงมาก็เป็นธรรมดานะครับ ผมไม่ที่แอบดูเพราะว่ากำไรอยู่ขาดขาดทุนอยู่นะครับ โมอยู่นะครับ ก็ sideway อยู่ในกรอบแคบๆนะครับ ระหว่างอกหมื่นสองพันอกหมื่นสองพันเอาแนวนี้แล้วกันนะเพื่อนๆนะอกหมื่นสองพันดอลลาร์กลมๆแล้วก็อกหมื่นสามพันอกหมื่นสามพันตรงนี้นะครับ เพื่อนๆอกหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบสี่นะครับผมลบน้อยลงนะครับอกหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบหกดอลลาร์นะครับ เอาเป็นว่ากรอบแคบๆอยู่สักพักหนึ่งนะครับ อาจจะต้องแต่งกราฟกันนิดนึงนะครับ ผมเจ้าแต่งกราฟอยู่นะครับผมแต่ยกฐานสูงขึ้นตลอดเลยนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่นะครับ ก็หวังว่าให้ไปที่ตรงนี้หกหมื่นสามพันสี่ร้อยสี่สิบสี่นะครับ ยอดนี้นะครับ ยอดนี้ก็จะเป็นลักษณะยอดนี้นะครับ ก็คิดว่าจะกลับเทรนได้นะครับเพื่อนๆนะครับ แต่เหมือนผมเมื่อกี้ทำไมกำไรแล้ว หนึ่งหมื่นสามร้อย กว่าดอลผมก็ยังไม่ขายนะครับผมพอถ้าเกิดลงมาขาดทุนอีกผมก็รู้สึกเสียใจนะครับ เพราะว่าผมลบอยู่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วันนี้ พอร์ตนี้ยังไม่ได้กำไรประมาณนี้นะครับ นี่คือหลักคิดนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูของ เอ็ม สิบห้า กัน เอ็ม สิบห้า ทำไมต้องย่อตัวลงมานะครับ การย่อตัวของมาลงตัวลงมาของ เอ็ม สิบห้า เนี่ยนั่นหมายความว่าเส้นนี้มันขึ้นสูงมากแสดงว่ามันต้องลงมาก่อนนะครับลงมาไม่จำเป็นต้องลงถึง ยี่สิบ นะครับอาจจะลงมาแค่นี้ อาจจะลงมาแค่เส้นตรงนี้แล้วก็ดีดขึ้นกลับนะครับเพื่อนๆนะครับก็จะเป็นลักษณะแบบนี้นะครับ sideway ขึ้นแบบนี้นะครับแต่ถ้าหลุดเทรนเนี่ยครับนี่คือก็ต้องพรวดมาเป็นแบบนี้ถ้าหลุดแนวนี้นะครับ โอเคนะครับผมนี่คือกราฟของ เอ่อกราฟของ Bitcoin S O M เอส หนึ่ง ก็ขึ้นมาสูงมากแล้วนะครับมีโอกาสย่อตัวลงมามากเลยนะครับนะครับเส้นนี้ นะครับ นะ โอเคนะครับ นะโอเคนะแต่ถ้าเกิดว่า เอส หนึ่ง มันมันมันเพิ่งเกิดตรงนี้แล้วสวยมากแต่ เอส หนึ่ง มันอยู่ตรงนี้นะครับตอนนี้มันต้องลงมาแบบนี้ นะครับผม แล้วต่อไปก็จะดู เอส สี่ เอส สี่ สวยนะครับแต่ปัญหาก็คือมันต้องดันแท่งนี้ให้เป็นสีเขียวนะครับแล้วก็จะเป็นกลืนกินขาขึ้นนะครับแท่งเขียวอยู่บนนี้นะครับแนวต้านก็ที่ หกหมื่นสี่พัน ดอลลาร์เส้นนี้นะครับผมแต่ผมค่อนข้างมั่นใจมากว่าไปได้แต่ระหว่าง เอส หนึ่ง ปัญหาก็คือกลัวว่ามันจะลงกลับมาย่อลงมาสักครึ่งก่อนนะครับแล้วมันถึงจะบินกลับไปนะครับผมโอเคนะครับผมนี่คือกราฟของ Bitcoin นะครับ ผมจะแวะไปดูของทองคำให้นิดนึงนะครับผมทองคำนะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับผมเป็นกราฟทองคำนะครับก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบแคบๆนะครับผม เอส หนึ่ง นะครับก็แนวต้านอยู่โซนนี้นะครับ อ่าแนวต้านแนวต้านอยู่ที่ เจ็ดหมื่นแปด แนวต้านอยู่ตรงนี้ เจ็ด หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบแปด นะครับอยู่ในกรอบนี้นะครับแต่ถ้าเราดูเส้น stochastic นะครับก็ตัดลงนะครับก็มีโอกาสนะครับที่จะย่อตัวลงมาได้เช่นกันนะครับแนวรับจะอยู่โซนนี้นะครับผมหนึ่ง หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดนะครับ หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด ถ้าเกิดเขาลงมานะครับ เอส สี่ นะครับอยู่ในกรอบแคบๆนะครับแต่ถ้าเกิดว่าเขาเบรกขึ้นได้ก็ต้องทะลุหนึ่งเจ็ดแปดแปดนะครับหนึ่งเจ็ดแปดแปดเมื่อทะลุได้ก็จะขึ้นไปเล่นหนึ่งเจ็ด หนึ่ง หนึ่งพันแปดร้อยนะครับ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับถ้าเกิดไม่ได้ก็ต้องมาเล่นอยู่ที่กรอบล่างนี้ครับผม หนึ่งพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ด นะครับนี่คือกราฟของทองคำนะครับภาพเดือนนะครับทองคำ ผมรู้สึกว่าอ่า week นะครับ เอ็กซ์ เอ ยู ยู เอส ดี นะครับก็นี่ครับ week นะครับกราฟ week ขึ้นนะครับผมเพื่อนๆกราฟ week ขึ้นแล้วนะครับ แต่ทองไม่น่าเล่นนะครับมันกบไม่ได้ครับตอนนี้มันเล่นยากนะครับน้องๆอย่าเล่นนะครับทองคำเนี่ยฝากเงินไปหนึ่งร้อย หนึ่งพัน บาทเนี่ยแต่เผื่อ ศูนย์จุดศูนย์หนึ่งเนี่ยมาชิ้นเหลือแค่สองร้อยแต่ถ้าเกิดเราฝากไป หนึ่งพัน บาทนะครับผมถ้าเทรดพวกบิตคริปคริปโตคริปโตเนี่ยก็จะ อ่าคริปโตนี่ก็จะได้ดีกว่านะครับผมอืมคริปโตเนี่ยสมมติฝาก หนึ่งพัน บาทเนี่ยมาชิ้นเหลือหลักหลักหลักพันนะครับผมนะครับประมาณนี้นะครับก็หลักการนะครับผมนะครับโอเคนะครับ เอ่อเดี๋ยวยังไง ถ้าเกิดสะดวกเดี๋ยวผมจะมาดูครับทองคำให้ละเอียดอีกครั้งหนึ่งครับผมหนึ่งเจ็ดเก้าเจ็ดนะครับถ้าเกิดทะลุได้หนึ่งเจ็ดแปดแปดนะครับผมประมาณนี้นะครับผมนี่คือทองคำนะ โอเคนะครับ เอ่อโอเคเนี่ยไปดูอยู่นะครับตอนนี้มันก็ บวกแค่สี่ดอลลาร์นะครับทุบลงมาแล้วนะครับผม เอาไงดีครับจะปิดก่อนดีไหมเพื่อรักษา margin โอเค ถึงลงมานะครับก็น่าจะไม่สุดนี้นะครับน่าจะลงมาไม่สุดตรงนี้นะครับเพราะว่าเส้นนี้มันลงมาลึกแล้วนอกจากเส้นนี้อยู่ตรงนี้แล้วลงมาต้องลงมาสุดแต่ผมว่าน่าจะวนกลับขึ้นไปนะครับผมยกฐานสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวจะพาไปดูโอเคติดลบอีกแล้วโอเคลบสามสิบดอลนะครับผมก็เหวี่ยงแบบนี้นะครับแต่ยังไม่ขาย ไปดูของชิบะอินุนะครับชิบะอินุก็ลบ สี่เปอร์เซ็นต์ นะครับก็หวังว่าจะไปต่อได้นะครับเพื่อนๆนะครับไม่มีอะไรจะเสียนะครับชิบะอินุของเราเราก็ยังกำไรอยู่นะครับกำไรมากน้อยก็ว่ากันไปนะครับเป็นแบบนี้ นะครับเลือกทางที่จะเป็นแบบนี้นะครับชิบะอินุนะครับก็แนวรับนะครับประมาณสักสองเจ็ดศูนย์ศูนย์นะครับแล้วก็สองหกศูนย์ศูนย์ก่อนนะครับโอเคนี้ก่อนแล้วก็กรอบบนก็ประมาณ สามพัน นะครับคือโซนนี้ครับถ้าเป็นผมยังไม่มีของผมก็เก็บทุกราคาผมก็ซื้อนะครับผมก็ซื้อผมไม่ได้สนใจแต่ตอนนี้ผมเก็บพอแล้วนะครับพอจริงๆด้วยด้วยนะครับเพราะว่าเอาเงินมาลงทุนกับตัวที่เสี่ยงมากๆนะครับแต่ยังไงก็หวังรวยก็ก็ต้องมันผิดก็ผิดไปเลยก็ยอมรับนะครับเราต้องต้องพร้อมกระโดดตึกอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าเกิดอยากให้มันถูกทางขึ้นมานะครับผมนะครับเจ้าสัวก็เจ้าสัวนะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวจะไปดูของ time frame เอ็ม สิบห้า นะครับก็คิดว่าน่าจะ rebound ขึ้นมาได้นะครับเขาก็จะ test มาพร้อมตลาดเลยนะครับแต่เราอย่าไปกลัวนะครับแต่บิตคอยร่วงแรงก็อาจจะขึ้นแรงก็ได้แต่ถ้าเกิดบิตคอยร่วงเขาร่วงก็ธรรมดานะครับแต่ถ้าเกิดบิตคอยขึ้นเขาไม่ขึ้นไม่เป็นไรแต่เกิดบิตคอยขึ้นเขาขึ้นด้วยนี่ก็โอเคนะครับไม่ต้องกลัวนะครับ อย่าไปกังวลนะครับอย่าไปกังวลนะครับในเมื่อเลือกแล้วนะครับเลือกแล้วก็ต้องอย่าสงสัยนะครับ ไปจัดไปนะครับผม อ่า บี ที ซี นะครับก็มีโอกาสเป็นยังไงบ้างนะขึ้นไป test นะครับวนกลับมาอีกแล้ว นะครับขึ้นไป test ที่ตามจุดสูงสุดณเวลาวันนี้นะครับผม หกหมื่นสามพันสองร้อย นะครับ โอเคนะครับว่าจะหลุดมาหรือเปล่า นะครับผม ตัวต่อไปก็จะเป็น อ่าโดสกอยนะครับโดสกอยก็เคลื่อนไหวอยู่ในกรอบ บริเวณแนวรับ สองสามแปดร้อย นะครับ สองสามแปดร้อย นะโดสคอยจะเป็นตัวเดียวที่ทรมานใจวัยรุ่นมากเลยนะครับทรมานจริงๆเลยนะครับผมถ้าฆ่าก็ฆ่าตายเลยครับถ้าทิ้งก็ทิ้งให้มันพ้นๆไปนะครับผมไม่ต้องมามีเยื่อใยซื้อข้าวของให้อยู่นะครับผมคนนี้คือคนรักนะครับประมาณนี้ นะครับโอเคนี่คือโดสคอยนะครับก็แนวแปดบาทแปดบาทยี่เนี่ยก็สวยงามนะครับก็เก็บสะสมกันไป นะครับคลิปนี้ก็นำมาฝากสั้นๆนะครับผมเดี๋ยวยังไงก็มาอัปเดตใหม่นะครับผมก็ผมดูกราฟเพื่อใช้ในการเทรดนะครับผมก็เป็นกำลังใจกับทุกคนนะครับอย่าท้อนะครับถ้าเกิดว่ากำไรแล้วก็ต้องทนให้ได้นะครับผมนะครับต้องทนให้ได้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกคนนะครับผมสวัสดีครับ